ท้องที่ ผู้การท้องที่ ผู้การเชิญนะผู้การครับ นสี่ พื้นที่นสี่ใช่ไหมนสอง
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ ตามนโยบายท่านรัฐบาลเองนะครับแล้วก็ให้มีการจับกลุ่มนักค้ารายสำคัญนะครับทั่วประเทศ รวมถึงนักค้ารายสำคัญในพื้นที่การแพร่ระบาดในชุมชน วันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้ร่วมกับทางปปส.และก็ตำรวจพื้นที่นะครับตำรวจนครบาล3นะครับได้เปิดปฏิบัติการนะครับ ทลายเครือข่ายโจโจ้นะครับคลองสามวา ซึ่งเป็นนักค้ารายสำคัญนะครับในการแพร่ระบาดในพื้นที่ของมีนบุรีและพื้นที่ใกล้เคียงครับ วันนี้เราเปิดปฏิบัติการทั้งหมดตรวจค้นทั้งหมด 10 จุดครับเป็นพื้นที่ 4 จังหวัดในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองนนทบุรี ปทุมธานี แล้วก็ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้ก็สามารถจับกุมนะครับจับกุม ผู้ต้องหาที่เป็นเครือข่ายของโจโจ้คลองสามวาเนี่ยได้เพิ่มเติมอีก4รายนะครับ รวมทั้งทลายเครือข่ายแล้วก็ยึดทรัพย์ได้ จำนวน 43 ล้านบาทเศษนะครับวันนี้ก็เปิดปฏิบัติการในการทำงานครั้งนี้นะครับ ส่วนการดำเนินการในส่วนของตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับก็เรา ได้รับคำสั่งนะครับจากท่านพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขท่านผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบ.ตร.ในฐานะผอ.สบส.นะครับกำชับให้ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยและตำรวจพื้นที่นะครับทลายเครือข่ายและขยายผลยึดทรัพย์นะครับเราได้เปิดปฏิบัติการทั่วประเทศนะครับพร้อมกันนะครับในส่วนของทีมสกัดกั้นเองเนี่ยก็ได้เปิดปฏิบัติการพื้นที่10จังหวัดนะครับยึดทรัพย์นะครับจับกุมเนี่ยผู้ต้องหาได้ มากกว่า12คนนะครับแล้วก็ยึดทรัพย์ได้กว่า16ล้านบาทเศษ ในส่วนของ ตำรวจปราบปรามยาเสพติด2และตำรวจปราบปรามยาเสพติด4เนี่ยก็สามารถจับกุม ยาบ้านะครับได้กว่า4ล้านเม็ดนะครับในพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่น นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดยะลาซึ่งมีการบรรทุกในพืชผลนะครับในสับปะรดเนี่ยลงไปทางแดนภาคใต้นะครับก็เป็นปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามยาเสพติดร่วมกับปปส.ยึดทรัพย์นะครับแล้วก็ตำรวจพื้นที่ตำรวจนครบาล3ที่เปิดปฏิบัติการในวันนี้นะครับก็ส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวจะให้ตำรวจที่รับผิดชอบนะครับลงไปปฏิบัติงานได้ชี้แจงรายละเอียดในลำดับต่อไปครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญท่าน ผู้จัดการนะครับกับทีมคณะนะครับ ครับ ครับสำหรับตำรวจปราบปรามยาเสพติด1นะครับซึ่ง กับผมพลตำรวจตรีพรพิทักษ์รู้อินยงรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับก็ได้รับคำสั่งจากท่านผู้จัดการนะครับให้ลง นะครับกำจัดนะครับสิ่งที่ไม่ดีในกรุงเทพมหานครก็คือผู้ค้ายาเสพติดนะครับ รายนี้ท่านสั่งให้ ดำเนินการเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่รายใหญ่ๆที่เราเคยทำมาก็เป็นรายขนาดกลางนะครับแต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานท่านบอกว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนมากกว่านี้นะครับก็ให้เร่งระดมเลยนะครับก็มีการคดีนี้มีการจับกุมเริ่มต้นที่กองปราบนะครับจากเมื่อปี 60 นะครับก็เป็นกลุ่มรายย่อยรายเล็กๆนะครับแต่ก็เราได้สอบสวนขยายผลก็ได้ทราบว่า นายโจโจ้เนี่ยนะครับหรือนายธนกิจเนี่ยซึ่งที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านของเขานะครับเขาเป็นคนนำยาเสพติดเนี่ยมาปล่อยให้กับลูกข่ายเขา เมื่อกลางเดือนปีของปีนี้นะครับเราก็ได้มีการจับกุมโจโจ้และภรรยานะครับแล้วก็ได้มีการมาตรวจค้นก็ได้พบยาเสพติดจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ขยายผล มาจนได้ทราบว่า กลุ่มเครือข่ายของเขานะครับของโจโจ้เนี่ยก็จะเป็น คนที่นำยาเสพติดจากโจโจ้อีกทอดหนึ่งไปกระจายในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็รวมทั้งหมดนะครับก็มีกรุงเทพ4จุดนนทบุรี4จุดปทุมธานี1จุดแล้วก็ฉะเชิงเทราอีก1จุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ได้มีการออกหมายจับนะครับและปฏิบัติการครั้งนี้นะครับเราก็ได้มีการจับกุมนะครับเครือข่ายของนายโจโจ้ธนกิจนะครับได้4คนนะครับตามที่ท่านผู้จัดการได้พูดในเบื้องต้นนะครับแล้วก็มีการยึดอายัดทรัพย์สินนะครับแล้วเมื่อเช้าที่เราได้เข้าก็เราได้เปิดเซฟก็ได้เจอเงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะครับประมาณ300,000 กว่าๆนะครับสอบถามแล้วก็ยังไม่ทราบที่ไปที่มาอย่างชัดเจนนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นเงินที่ได้มาจากการค้ายาเสพติดนะครับก็ยึดเอาไว้ตรวจสอบต่อไปนะครับรวมทรัพย์สินมูลค่าทั้งหมดที่ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติด1รับผิดชอบตรวจสอบมาก็ประมาณ43ล้านนะครับขอจบการนำเสนอครับผม เดี๋ยวจะมี operation ของทางผู้การปรสนะครับ
ครับเรียน ท่านผู้บัญชาการและสื่อมวลชนทุกท่านครับ เคสนี้สืบเนื่องจาก วันที่ 15 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีรถคว่ำที่อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลนะครับซึ่งพบยาบ้า 50,000 เม็ดนะครับและมีผู้ต้องหาบางส่วนที่ยังหลบหนีอยู่นะครับเราก็เฝ้าระวังเรื่อยมาจนกระทั่งเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมานะครับก็กลุ่มเหล่านี้ก็ยังดำเนินการอีกนะครับมีการเคลื่อนไหวที่หนองคายนะครับก็ทำการเฝ้าระวังแล้วก็ได้ติดตามนะครับ มีการ ได้ติดตามมาเรื่อยจนกระทั่งมาถึงที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นได้ทำการตรวจสอบนะครับพบยาบ้าถึง 3,800,000 เม็ดนะครับแล้วไอซ์อีก4 กิโลนะครับซึ่งได้ผู้ต้องหา3 คนและจะทำการขยายผลยึดทรัพย์ต่อไปครับ
ครับในส่วนของปส.4นะครับซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ทางภาคใต้นะครับก็เป็นการปฏิบัติการสกัดการลำเลียงยาเสพติดนะฮะซึ่งยังมีการลำเลียงลงในภาคใต้ตลอดเวลานะครับจากปฏิบัติการทั้งสองครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นวันที่ 28 มิถุนายนนะครับเป็นการสกัดการลำเลียงยาเสพติดนะฮะโดยคนร้ายใช้รถตู้นะครับอันนี้ครั้งนี้นี่จะทำงานร่วมกับตำรวจทางหลวงนะครับคือทางกปส.4ก็ทำสนองนโยบายของตล.คือดูเรื่องแรงงานต่างด้าวด้วยนะครับก็เจอรถ นะครับพร้อมยาเสพติด 150,000 นะครับอีกรายหนึ่งนะครับเป็นการปฏิบัติการเมื่อวันที่ 30นะครับเป็นการสกัดกั้นนะครับแล้วก็พบว่ามีการลำเลียงยาเสพติดไปทางพืชผลทางการเกษตรนะฮะซึ่งทางปส.4มีการจับกุมในเรื่องที่ยาเสพติดลักลอบไปกับพืชผลทางการเกษตรเนี่ย 3-4 อย่างแล้วนะครับ ครับผม
ครับเรียนท่านผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดและสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดมีการปฏิบัติการสองเคสนะครับเคสแรกที่เป็นการขยายผลการจับกุมจากเมื่อวันที่ 12 กันยายน 64 นะครับจับกุมยาบ้า 5,400,000 เม็ดนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสิงห์บุรีนะครับจากนั้นนะครับผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดสั่งให้ขยายผลเครือข่ายทั้งหมดนะครับเราจึงสามารถออกหมายจับบุคคลที่เกี่ยวข้องในเครือข่ายได้ทั้งหมด9หมายจับนะครับ9หมายจับก็ได้ดำเนินการจับกุมใน แผน DT Attack ใน4ครั้งในครั้งนี้นะครับสามารถจับกุมผู้หาได้9คนนะครับในคดีที่ขยายผลจาก5,400,000และจับกุมคดีอาวุธปืนได้อีก1รายนะครับรวมทรัพย์สินที่ยึดทรัพย์ในครั้งนี้ประมาณ15ล้านบาทนะครับส่วนเคสที่2นี่เป็น DD Attack 5นะครับสืบเนื่องจากเมื่อวันที่2พฤษภาคมนะครับ65นะครับกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติดได้ติดตามผู้หานะครับในการลำเลียงยาเสพติดในพื้นที่ อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเหตุให้ ผู้ต้องหาเนี่ยหลบหนีนะครับแล้วก็รถพลิกคว่ำนะครับพบยาบ้าทั้งหมด7,900,000 เม็ดนะครับคดีนี้ผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดได้เรียกมาเป็นการประชุมนะครับเนื่องจากว่าเป็นการจับ กรณีที่ไม่ได้ตัวหาได้เร่งรัดให้สืบสวนขยายผลให้ได้ตัวนะครับจนพนักงานสอบสวนเนี่ยสามารถออกหมายจับได้ทั้งหมด6หมายนะครับ6หมายหลังจากนั้นก็เป็นการจับ รถนำนะครับรถคุ้มกันแล้วก็รถบรรทุกยาเสพติดนะครับส่วนรถบรรทุกยาเสพติดทั้ง2คันเนี่ยเราจับได้แล้วนะครับทั้งคนขับและคนนั่งข้างนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยได้หลบหนีไปนะครับเปิดยุทธการทั้งหมดตรวจค้นทั้งหมด5จุดใน5จังหวัดปรากฏตามนี้นะครับยึดทรัพย์ได้ประมาณ700,000 บาทนะครับรวม2ยุทธการจับกุมได้ประมาณ ผู้หา9รายนะครับยึดทรัพย์ไป15,700,000 บาทครับ
อ๋อเป็นรายย่อยครับอันนี้คือท่านผู้จัดการท่านสั่งว่าเราจับรายใหญ่แล้วให้ทางผมเนี่ยลงไปดูชาวบ้านครับเพราะว่ารายย่อยๆเนี่ยทำให้เกิดความเดือดร้อนมากครับครับผม แต่ต่อจากนี้ก็วันนี้เราเป็นการขยายจากตัวบนนะครับคือโจโจ้ที่ลงมาข้างล่างคราวหน้านี่จะเป็นการขยายจากโจโจ้ขึ้นไปข้างบน เพราะว่ายานี่จะถูกส่งมาจากต่างประเทศนะฮะเราก็จะดูเรื่องของเส้นทางการลำเลียงแล้วก็ตัวบนขึ้นไปครับผม ท่านผู้จัดการให้ทำเรื่องฐานข้อมูลนะครับเราเรียกว่า Big Data เอาข้อมูลทั้งประเทศมารวมกัน ไว้ที่กองบังคับการข่าวครับก็จะมีการประสานกับทางผู้การ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นการแถลงในส่วนของตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะที่แถลงสรุปผลปฏิบัติการนะคะ
ปป .3 เป็นภาคเหนือและก็ภาค อีสานด้วยนะครับท่านผู้การ ปป .2 ก็มานะครับท่านผู้การสกัดกั้นที่ดูแลเรื่องเส้นทางเหนือก็มาครับก็จะทำงานร่วมกันครับผม
เดี๋ยวเรา สรุปให้ ได้ รับฟังกันอีกรอบหนึ่งก็คือวันนี้เป็นปฏิบัติการที่ กวาดล้างทั่วประเทศนะคะ10 จุดด้วยกันที่ออกปฏิบัติการในส่วนของผู้ค้ายานะคะ แล้วก็มีการยึดทรัพย์สินเนี่ยรายใหญ่ๆที่เรามากันตั้งแต่เช้านะคะ ที่ถนนหทัยราษฎร์นะคะก็สามารถยึดแล้วก็อายัดทรัพย์สินเนี่ยรวมกว่า 43 ล้านบาทก็จะเป็นบ้านแล้วก็เงินสดอย่างที่เห็นนี้นะคะแล้วก็พื้นที่อื่นๆที่วันนี้ก็มีการแถลงสรุปไปแล้วนะคะในการปฏิบัติการทั้งหมดค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะคะแล้วก็ขยายผลนะคะทำลายเครือข่ายที่จะ การระบาดของยาเสพติดนะคะ ของตำรวจปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างปปส.แล้วก็ตำรวจพื้นที่สน.นิมิตรใหม่ด้วยนะคะ
อันนี้เราเดี๋ยวเราตรวจพิสูจน์ทราบต่อไปนะเดี๋ยวเงินก็ต้องตรวจพิสูจน์ทราบต่อไป ก็ช่วงนี้การแพร่ระบาดในชุมชนเนี่ยเริ่มระบาดหนักมาโดยตลอดนะครับแผนงานของตำรวจปราบปรามยาเสพติดเองเราก็ทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเรื่องในเรื่องของนักค้ารายใหญ่ นะครับแล้วก็นักค้ารายสำคัญในการแพร่ระบาดในชุมชน รวมทั้งโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับซึ่งมีรองท่านนพดลเนี่ยได้ดูแลเรื่องนี้อยู่ซึ่งเป็นการป้องกันนะครับให้
พี่แสง พี่แสง แสงเอาสายให้หน่อย
ผู้ที่ติดยาเสพติดเนี่ยกลับคืนสู่สังคมนะครับนโยบายก็ปราบปรามยาเสพติดก็เรากำลังดำเนินการทุกมิติครับ
อ๋อถือร่มยังไง สายอยู่นู่นข้างหลัง ตอนนี้สถานการณ์เรื่องของยาเสพติดเป็นยังไงบ้างคะท่าน
ก็ยังแพร่ระบาดอยู่นะครับยังมีการแพร่ระบาดอยู่ทุกมิตินะครับ
เอาสายมันอยู่ ค่ะ
เสียงก็จะไม่ชัดครับ
ท่านครับตอนนี้ในส่วนของราคาของยาบ้าที่ในท้องตลาดเองบอกว่าพอมีการปลดล็อกเรื่องของกัญชาแล้วก็ราคาของมันเนี่ยเริ่ม ลดลงไปเรื่อยๆตรงนี้มันจะส่งผลกับการลักลอบการลำเลียงอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ได้มีผลนะฮะเรื่อง demand supply ก็ยังเป็นปัจจัยหลักอยู่นะครับ
ครับผมก็คือว่าตอนนี้การ ผลตอบแทนอะไรของเขาต่างๆจากแต่ก่อนเม็ดเนี่ยมันมีราคาต่อเม็ดที่มันแพงตอนนี้พอราคามันถูกเขาต้องขนเยอะมันเป็นปัจจัยที่เป็นไปได้ไหมครับ
ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้นะครับเรื่องของการเครดิตก่อนก็เริ่มมีเข้ามาในแผนพฤติกรรมคนร้ายแล้วครับ
ก็คือว่ามีการแบบคล้ายๆว่า
นะครับ เมื่อก่อนนี้อาจจะเป็นเรื่องของการต้องซื้อสดนะฮะเดี๋ยวนี้อาจจะต้อง ยอมให้มีการเครดิตกันบ้างก็เป็นแผนพฤติกรรมคนร้ายที่เรา ดูตรงนี้อยู่ครับ
ครับผมท่านครับถามเรื่องของกัญชาครับแม้ว่าตอนนี้ทางประเทศไทยของเราจะปลดล็อกออกไปแล้วแต่จากข้อมูลเองเห็นบอกว่าทางการข่าวของตำรวจปราบปรามยาเสพติดหากเป็นบิ๊กล็อตที่เอาเข้ามาแม้กฎหมายจะยังจับไม่ได้แต่เห็นว่าเราจะมีการเฝ้าระวังเห็นว่าผบ.ตร.สั่งเรื่องนี้ด้วยจริงไหมครับ
ครับก็เราทำทุกมิติอยู่แล้วนะครับเรื่อง กฎหมายกัญชาเรากำลังอยู่ระหว่างที่ รอกฎหมายออกมานะครับส่วนเรื่องการนำเข้าเนี่ยก็ผิดพรบศุลกากรอยู่แล้วซึ่งตอนนี้ มีการดำเนินการตามกฎหมายอยู่แล้วครับมีการบังคับใช้อยู่แล้วครับ
จากการข่าวตัวนี้มีเข้ามาเยอะไหมครับ
ก็ตอนนี้ ทางภาคอีสานก็มีอยู่นะฮะแต่ทางพื้นที่เองเรากับทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดเราก็เฝ้าระวังอยู่นะครับก็มีการจับกุมด้วย
ก็เหมือนกับว่าตอนนี้คือตอนมันเป็นช่วงสุญญากาศของกฎหมายเราก็จะใช้กฎหมายอื่นมาร่วมในการดำเนินคดีใช่ไหมคะท่าน
ใช่ครับใช่ครับตอนนี้เราจับในกฎหมายอื่นอยู่ฮะพรบเรื่องศุลกากรยังไม่ได้ใช้ในเรื่องของบังคับใช้กฎหมายทางด้านพรบเรื่องยาเสพติด
อันนี้
เพราะตอนนี้ปลดล็อกอยู่ครับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่จะนำกัญชาเข้ามาไหมคะณตอนนี้ค่ะ
อ๋อก็ต้องดูเรื่องกฎหมายให้ดีนะครับก็ขอความร่วมมือนะฮะช่วงนี้ยังเป็นช่วง ปลอดเรื่องกฎหมายอยู่นะฮะการบังคับใช้เดี๋ยวจะต้องมีตามมาอย่างแน่นอนครับก็ขอให้ทุกฝ่ายเฝ้าดูกันอย่างให้ความระมัดระวังด้วยครับ
ครับผมเห็นตอนนี้เองทางตำรวจผู้ปฏิบัติเองก็เหมือนแบบว่าชาวบ้านก็กดดันว่าเฮ้ยทำไมปล่อยขนาดนี้ตำรวจเองก็บอกว่าการจะจับมันก็ต้องมีข้อกฎหมายรองรับตอนนี้อึดอัดไหมครับเพราะกฎหมายยังไม่ออกแล้วเรายังทำอะไรไม่ได้เราเป็นหน่วยงานปราบยาด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไม่ครับตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอยู่ครับ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าทางรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่ในการทอดข้อกฎหมายมาเอาข้อชัดเจนมาตำรวจก็พร้อมปฏิบัติใช่ไหมครับ
อ๋อเราพร้อมปฏิบัติตลอดเวลาอยู่แล้วครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
มาถามให้ได้นะครับหลายคนถามว่าโอ้ยทำไมตำรวจปล่อยให้ขายให้ปุ้นๆกันกลางสีลมนี่ตำรวจชุดปราบยาที่เขาบอกมือคันอยู่แล้วนะแล้วก็ที่ผมถามนำเนี่ยคือผมรู้มาว่าผบ.
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะก็เป็นในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะพลตำรวจโทสรายุทธ
ตร. ก็ห่วงนะฮะไอ้พวกบิ๊กล็อกขนมาเป็นตันๆ ถ้ามาจากนู่นนะผบ.ท่านเองก็
สงวนโพไพนะคะที่
ไม่ได้ว่าปล่อยข้ามนะให้จดข้อมูล
ท่านมาแถลงเกี่ยวกับเรื่องผลการปฏิบัติงานนะคะ
นะ พูด
สยบไพรี 65/14 ค่ะอวสานพ่อค้าคลองสามวานะคะเป็น ปฏิบัติการที่ เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาในหลาย ๆ พื้นที่ทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็พื้นที่ต่างจังหวัดนะคะ ขยายผลเครือข่ายนี้นะคะ ก็จะตัดวงจรค้ายาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลไปได้อีกส่วนหนึ่งนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องขอตัดไลฟ์ Facebook ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดประเด็นสำคัญก็กด See First ไว้นะคะ ติดตามเพจสำนักข่าว INN ค่ะ ช่วงนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ